สวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศภายในงานครับ
ลำดับต่อไปครับหมอลำคณะหนึ่งในสยามครับ
ตอนนี้ก็กำลังมอบเกียรติบัตรให้กับคณะหมอลำครับ
เป็นผู้ร่วมนะครับในกิจกรรมในครั้งนี้ภายใต้ชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ครับลำดับต่อไปครับหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาเทวราชครับ
ลูกสาวนั่งอยู่พุ่นครับพี่น้อง ลูกสาว
ครูอีกหนึ่งคณะ ที่ในหมอลำเรื่องต่อกลอนก็ว่าได้นะครับ
ใช่ครับ ลำดับต่อไปครับหมอลำคณะหนึ่งน้ำเพชรครับ
ไปชมบรรยากาศในงานครับตอนนี้ศิลปินดาราก็มาเหมือนเกือบจะครบแล้วนะครับ ตูมตามอุ๋งอิ๋งเบล เน็กก็มาแล้ว
ลำดับต่อไปครับหมอลำคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ
ตอนนี้ตัวแทนคณะหมอลำกำลังรับเกียรติบัตรครับ แม่นกน้อยก็มาแล้วเนี่ยครับเบิ่งครับหลายๆคน
จากฝากฝั่งจังหวัดมหาสารคามนะครับ
นี่ครับพ่อครูแม่ครูระดับ
ลำดับต่อไปนะครับ
หัวหน้าคณะ
หมอลำคณะเสียงอีสานครับ
นี่ครับ ตัวแทนของเสียงอีสานครับนี่มากับแม่นกน้อย
ลำดับต่อไปครับหมอลำคณะ 213ครับ
แม่นกน้อยก็มานะครับงานนี้
เสร็จจากชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนแล้วนะครับต่อไปจะเป็นชมรมหมอลำกลอน
อีหลานางขางพี่ตูมตามกับพี่เบลครับ
นะครับ
ทั้งหมดนะครับ
อีกคณะ
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญหมอลำคณะ
พังคีครับพังคี
รุ่งเสียงกังวานครับ
นี่พังคีครับพังคีมาครับ พังคีก็มาครับวันนี้ <laughs> พังคีพังคี ตูมตามไง ในเรื่องผาแดงนางไอช่องวันน่ะ
ลำนี้บรรยากาศนะครับลำดับต่อไปโอกาสนี้เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มโนศักดิ์เรืองเดชครับ
พังคี
ท่านประธานชมรมของเรานะครับ
ใช่ครับ
ว่าเป็นที่ปรึกษา
กำลังกระแสดีเด้ผาแดงนางไอช่องวัน
หัวหน้าของชมรมหมอลำกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
เพิ่งจะ ออนแอร์
ต่อไปครับ
นี่ครับ
เรียนเชิญหมอลำพวงพันธ์คำกรครับ
มันไกลในพี่น้องเด้อมันอาจจะบ่ค่อยชัดครับแต่ว่าพอได้เห็นลูกสาวอยู่ครับถ่ายเบิ่งลูกสาวครับ มาดูลูกสาวแต่งตัวงามงามพี่น้อง
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญหมอลำสุพัฒน์เสียงทองครับ
เบิ่งเพิ่นหยอกอ้ายพี่น้อง <laughs> นั่งไกลกันมาได้ก็หยอกควักใส่กัน
และลำดับ ต่อไปครับ เรียนเชิญ
พ้อหน้ากันบ่ได้เด้
หมอลำคำศรีพันบุภาครับ และหลังจากที่หมอลำคำศรีพันบุภารับปฏิบัติแล้วเรียนเชิญนะครับ
ครับ
ผู้ได้รับปฏิบัติทุกท่านเมื่อสักครู่นี้ได้ให้เกียรติร่วมบันทึกภาพร่วมกับท่านผู้ว่าราชการบริเวณด้านหน้านะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
อ๋อพี่การก็มา มาครบแล้ว ศิลปินดาราพี่การทัศนะก็มาครับ
เรียนเชิญทุกท่านพร้อมรับเกียรติบัตรที่รับเมื่อสักครู่นี้บันทึกภาพเพื่อเป็นเกียรติในกิจกรรมในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
เชิญท่านครับ
พ่อวีรพงษ์
วันนี้ได้
ครับ
นะพี่น้องโอ
เป็นตัว้แทนนะครับที่มาร่วมและก็เป็นอีกหนึ่งส่วนกำลังในการขับเคลื่อนพิธีในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ
พ่อดาบสอแม่นบ่น่ะ เบิ่งบ่ชัด แม่นครับมีพ่อดาบสอ
โดยชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นชมรม
ก็มาครับโอ้ มาครบเลยครับพุ่นน่ะ
หมอลำกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่น
หัวหน้าคณะ
นะครับ
ตัวแทน
หลากหลายคณะครับวันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์สำคัญ
แม่นกน้อยยืนบ่ได้เนาะก็เลยให้ลูกหลานมารับ
ของวงการหมอลำของเรานะครับในการมาร่วมพิธียกอ้อยอครูหรือว่าพิธี
นี่ครับเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ หมอลำมาเกือบทุกคณะครับพี่น้อง
ยอครูคายอ้อหมอลำนะครับ
เกือบทุกคณะครับ นี่ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่มาเพียบเลยครับ
นะครับ ขอจบด้วยนะครับ
บอสโจ นี่ครับพ่อวีรพงษ์ครับ
วันนี้ หลากหลายวงครับมาอย่างคับคั่งทั้งศิลปิน ผู้แทนศิลปิน
พ่อดาบสอ
ผู้แทนวงรวมไปถึงหัวหน้า
ครับ
อันนี้ตัวแทนเสียงอีสานแม่นกน้อยน่าจะยืนบ่ไหวเนาะก็เลยให้ลูกหลานมารับ
คณะต่างๆ จากวงการหมอลำนะครับพ่อครูแม่ครูวันนี้
แต่แม่นกน้อยก็อยู่ในงานนี่แหละพี่น้อง
อบอุ่นนะครับหัวใจ เป็นอย่างสูงพื้นที่มันอาจจะคับแคบไปหน่อยนะครับ แต่ว่าเราเชื่อว่าทีมงานของเราสามารถเก็บภาพได้ทุกท่านแน่นอนนะครับ
นะครับ
ทุกท่านยิ้มนะครับ 1 2 ครับ
เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งเซตนะครับทุกท่านครับเป็นเซตนักแสดงนะครับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่จะ
นี่ครับในงาน มีน้องๆเซ็ตมือปาก
ร่วมบันทึกภาพนะครับกับท่านผู้ว่าราชการนะครับ
มีน้องๆนักศึกษาพร้อมครับ
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณคร
พี่อมอิมครับพี่อมอิม
ครับ
ับ
ทุกคณะนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านพักผ่อนสักครู่หนึ่งแต่ยังคงเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการนะครับท่านผู้บริหารนะครับท่านศิลปินแห่งชาติยังอยู่กับเราบริเวณด้านหน้าสักครู่หนึ่งครับ
เดี๋ยวคิวต่อไปจะเป็นคิวนักแสดงเลยพี่น้อง คิวนักแสดงครับ รอเลยครับ
นะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ผมอยู่ไกลกับหมู่พี่น้องเอ้ย
ผู้บริหารของเราทุกคณะนะครับ
<laughs> ถึกบัง
ขอบคุณอย่างคับคั่งนะครับ
เรียนเชิญนักแสดงครับคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งครับคุณตูมตามนะครับคุณแอม
เรียนเชิญนักแสดง
มาแล้วครับนักแสดงมาแล
ครับ
ขอบคุณทีม้นักแสดงนะครับจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ
ว มาแล้วครับนักแสดง
นะครับนะครับเชิญท่านผู้กำกับด้วยนะครับคุณภวัฒน์คุณอันทศิริด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
กีฬามาแล้วพี่น้อง
เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญท่านเจ้าภาพท่านประธานในพิธีนะครับ
เชิญนะครับ ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่างาน
ใช่ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับให้ความสำคัญกับศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะการแสดงหมอลำ
ใช่ครับ
ในทุกแขนงขนาดนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพลังในการขับเคลื่อนงานศิลปวัฒนธรรมให้ยังคง
จากหมอลำสู่ภาพยนตร์
ขับเคลื่อนไปได้นั่นเองนะครับ ใช่ครับ
ที่จะฉายในจอเงินนะครับในเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
สื่อมวลชนพร้อมนะครับ
พอบีเริ่มลืมแล้วนะครับว่าตัวเองเป็นนักแสดงนะฮะ
เป็นผู้บริหารด้วยนะเป็นนักแสดงใน
หลากหลายบทบาท
คายอ้อด้วยนะครับ
ใช่ครับหลากหลายบทบาทครับในหนึ่งงานในวันนี้
ครับ วันนี้เราได้เห็นถึงภาพของความร่วมมือทั้งภาครัฐนะครับ ภาคเอกชนรวมไปถึงวงการหมอลำในทุกๆวงที่วันนี้เราได้มาร่วมกันในพิธีอันสำคัญอีกครั้งหนึ่งของเราชาวหมอลำนะครับ
ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับทุกท่านครับ โอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการนะครับท่านคณะผู้บริหารพักผ่อนยังที่นั่งรับรองสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะได้เข้าสู่ในห้วงช่วงเวลาต่อไปของกิจกรรมอันสำคัญในลำดับต่อไปครับ
วันนี้ต้องขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับคณะผู้บริหาร คณะหมอลำต่างๆรวมไปถึงทีมภาพยนตร์ของเรื่องคายอ้อที่จะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่
พี่น้องก็ทำอะไรกันเนี่ย
17 กรกฎาคมนี้ครับ
ครับเอาเลยครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเราขออนุญาตในการจัดเตรียมสถานที่นะครับเพื่อที่จะได้เข้าสู่ในช่วงของการเสวนาวิชาการในลำดับต่อไปนะครับคุณน้องฟอร์ดครับ
อ่า นี่ผู้กำกับครับผู้กำกับ กับลูกสาว บ่รู้ว่าหยังกันครับพี่น้อง
ใช่ครับซึ่งวันนี้นะครับหัวข้อของการเสวนาในครั้งนี้เป็นการเสวนาเรื่องคายอ้อหมอลำวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่อนาคต
ครับ
ภาพยนตร์อีสานโดยวันนี้ครับได้รับเกียรติจากวิทยากรหลากหลายท่านซึ่งเป็นพ่อครูแม่ครูและเป็นนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญ
สื่อมวลชนก็มา เยอะอยู่นะครับ
ครับ
นะครับอันดับแรกนะครับ จะได้ให้ทีมงานจัดสถานที่สักครู่หนึ่งเพื่อเตรียมเข้าสู่ของการเสวนา
สักครู่นะครับ ขอพื้นที่สักครู่เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญเราเยอะมากคุณน้องฟอร์ด
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าไม่ต่ำกว่า8ท่านแน่นอนแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ทุกท่านจะได้รับทราบที่ท่านจะได้แลกเปลี่ยนในวันนี้มีมากมายหลากหลายประเด็น
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ทั้งในประเด็นของคายอ้อในประเด็นของมุมมองการยกวัฒนธรรมการแสดงหมอลำขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมที่
ใช่ครับ
ให้ดูพี่อุ้มอิ่มครับ
นำเสนอผ่านภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับ จะได้เห็นว่า
พี่อุ้มอิ่มทำอะไรเอ่ย
ก่อนที่จะมีการบูชาไหว้อ้อยอครูเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันนั้นเป็นมาอย่างไร
ที่ไปที่มายังไง
ถูกต้องครับหลายๆวงอาจจะมีคายอ้อที่ต่างกันหรือไม่
นะครับ
หรือมีวิถีนะครับการบูชาไหว้อ้อยอครูอย่างไรวันนี้เราจะได้รับทราบถึงข้อมูลสำคัญสำคัญในวันนี้ครับ
สาว นั่งอยู่ข้างๆผู้กำกับนะครับ
ใช่แล้วแหละครับทุกท่านครับพี่น้องจะได้เห็นได้แบบที่นี่ว่าให้ออกหมอลำเป็นมาจากไหนผู้ใดเป็นผู้เริ่มต้นหัวหน้าคณะมีบทบาทจังไหนในการนำพาอีพอ
ครับ แม่นครับ
ให้ออกหมอลำจำเป็นจังไหนต่อหมอลำมีบทบาทหน้าที่อย่างไร
แม่นครับ
และการนำเสนอเรื่องราวของคายอ้อในครั้งนี้จะพลิกบทบาทหรือว่าจะพลิกวงการหมอลำผ่านหน้าภาพยนตร์ผ่านจอเงินอย่างไร
ใช่แล้วครับ
นะครับเราจะได้พบเห็นและเราจะได้รับฟังกันครับในการนี้ครับผมจะได้นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการเสวนาวิชาการในหัวข้อคายอ้อหมอลำวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่อนาคตภาพยนตร์อีสานครับโดยวิทยากรดังรายงานต่อไปนี้ครับ
โอกาสนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับขอกราบเรียนเชิญหมอลำดร.ฉลาดส่งเสริมศิลปินแห่งชาติประจำปี 2548 ครับ
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครั
คร บั
บ
ที่เป็นวิทยากรท่านแรกขอเสียงปรบมือ